I don't know what's going on เนี่ยเฮียเอ็ด ตุ้ม ยิงไปตุ้มตุ้มไปจริงแล้วก็ตุ้มแล้วก็ตุ้ม
สองตัวแล้วครบละ แล้วก็ลงมาแล้วก็ขึ้นไปอีก แล้วก็เตรียมลงมาแล้วขึ้นไปอีก
แล้วพัง
โอ้เย็ดแม่จะแพ้แล้วไอ้เหี้ย
แพ้เหี้ยเลย ตวงโลชิบหาย
น่านะเป็นไงล่ะ แพ้เหี้ยอะไรล่ะ
One friendly operator remaining.
สัตว์
เอาพี่ต่อเขาคาเชอร์แล้วเขาเนี่ย
ต่อ อุ้ย
Op 4 last stop standing.
เฮ้ย
เหี้ย
All friendlies were eliminated. Mission failure.
อ่า It's not the Valorant you know bro.
คลัชเชอร์ไม่เป็นไรเอาใหม่
ตีนครับพี่น้อง
I don't know what's going on นี่แหละ
ตัวเดียวตัวเดิม ตัวที่กูต้องเล่นเก่งแน่ อะโกโกระโกโกระโกโกระโกโก โกระโกโก
นี่กูน่าจะโยนC4ทิ้งเลย ไม่เอาตัว ลาด
Secure the area. Keep the bombs protected.
ระโกโก
New camera feed up and running.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Activating camera.
มาช้าแต่มานะ
10 seconds. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
มาช้าแต่น้องมานะ หรือว่าน้องมานีลูกแมวเมียวลูกแมว
Camera feed up and running.
เย็ดกระเบื้องไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูค้างกล้องเลยนั่นกูออกกล้องกดก่อนกูกดออกกล้องไม่ได้เอากล้องบั๊กเลย
อยู่กับกูอยู่กับกู โอ้เย็ดแม่ระยำห้องนี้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 
เอาชิบหาย ไม่ไอ้เหี้ยเกมบั๊กไอ้สัส
คือไง
กูกดออกกล้องไม่ได้ตอนตัวคีบี้มันโทรอ่ะแล้วกูติดอยู่ในกล้องเลยกด ESC ออกไม่ได้ ง่ายขี่เกมไอสัตว์ ตูนดูคิบี้ยิงฟรีเลยไอ้เหี้ย
จะกี้วีแตก
โว้ย ดีมันยังไม่ออกมันยังไม่แฮกกล้อง
อยู่ห้อง ห้องบน ไม่ได้ห้องเดิมอ่ะ
ห้องนี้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  ไอ้เปิ้ลหน้ามึงนะโซเฟียโซเฟียตามปิงเลยตามปิงเลยตามปิงเลย
กูรู้กูก็รู้อันนี้กูรู้อันนี้กูรู้
ระวังเคมออยู่ วิ่งกลับขึ้นไปแล้ว กลับขึ้นไปนู่นวิ่งไปนู่นวิ่งไปนู่น
OpFor has located a bomb.
อยู่ออนปิ งครับ
You know what to do.
โซเฟีย
มันหลุด
โอ้โห
เพื่อนเราหลุดเหรอหรือยังไงเมื่อกี้
ไม่รู้ มันดูกล้องอยู่เหรอ
One friendly remaining.
โดนเหี้ยโดนหลังยิงน่าอยู่ไป
อุ้ยคลาชคิงยังไง
ตัวเออยู่ ประตูในไซต์พี่
One Op 4 remaining.
ถ้ามาเข้ามาเดี๋ยวบอกพี่อยู่นี่นี่ ปิงแดงปิงแดง
Picking the ritual.
ปิกกิ้งปิกกิ้ง
He saw her.
Op 4 eliminated.
คัชเชอร์
ปิงจนหลอนอะพูดเลย
Mission success.
บอกว่าปิงกันเรา
1v4 ว่ะ
รำคาญเหี้ย
ปิงจนหลอนเลยแต่ตื้อดื้อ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 
ไม่